เข้าใจง่ายนะคะ Audit สนุกและครบทุกข้อกำหนดค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นข้อกำหนดข้อ 5.2 นะคะ อันนี้เราแบ่งเป็น 2 ส่วนเนอะ521 กับ 522 เนอะก็คือในส่วนของนโยบายค่ะ ก็คือเราจริงๆ ข้อกำหนดข้อนี้เป็นข้อกำหนดหากินกับ auditor หลายๆ คนนะคะ ทีนี้เราไปดูซิว่าเราหากินมาถูกทางไหม ในส่วนของนโยบายนั่นเองค่ะ ข้อกำหนดเรื่องของนโยบายนะคะ เราอาจจะ audit 2ส่วนเนอะส่วนแรกก็คือการกำหนดนโยบายนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือในเรื่องของการแบบกระจายนโยบายนะคะ ถ้าเป็น 521 เนี่ยมันเป็นการกำหนดนโยบายเนาะเราอาจจะแบบมีการไปถามคนที่ทำระบบถามผู้บริหารนะคะ ว่านโยบายเนี่ยเหมาะสมกับองค์กรไหม ก็คือแบบ พิจารณา wording อะค่ะว่านโยบายเนี่ยไม่ใช่ว่าไปก๊อปจากคนอื่นมา เราเป็นองค์กรผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ แต่นโยบายเนี่ยพูดถึงแบบเป็นโรงเรียนที่สะอาดอะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยข้อกำหนดก็จะพูดว่านโยบายกับ KPI เนี่ยสอดคล้องกันไหม เช่น KPI พูดถึงเรื่องไม่สิต้องนโยบายก่อน เช่น นโยบายพูดถึงเรื่องของการแบบเป็นนวัตกรรมใช้นวัตกรรมแต่ KPI เนี่ยกลับพูดในเรื่องของการลดต้นทุนอะอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่สมควรนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ตัวของนโยบายนะคะได้มาจากไหน ผู้บริหารสูงสุดขององค์กรเนี่ยเป็นคนแบบทรายรับทราบนะคะ หรือว่าทรายกำหนดนโยบายตัวนี้ไหมนะคะ หรือว่างุบงิบงุบงิบทำกันเองผู้บริหารไม่รับรู้เลย เพราะข้อกำหนดข้อนี้ต้องมาจาก Top Management นะ นโยบายคุณภาพนะคะ และข้อกำหนดข้อนี้อาจจะไม่ได้โดนเรื่องของ climate change แต่ให้องค์กรพิจารณาค่ะว่าเรื่องของ climate change เป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก ๆ ขององค์กรไหม หากแม้ว่าเรื่องนี้โอ้ยซีเรียสมากเลยจ้า จะปิดโรงงานอยู่แล้วจ้า อ่ะ อันนี้ควรจะเอาไป add ใส่ในนโยบายด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นไม่เป็นไรก็ไม่ต้องใส่นะคะ Major จ้าไม่มีนโยบายเลยจ้า Minor มีแบบกระท่อนกระแท่น มีไปก๊อปเขามา มีไม่ได้เซ็น มีไม่ได้อัปเดต มีไม่ได้สอดคล้องกับ KPI และ observe นะคะ ก็คือตกหล่นไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ 512 นะคะ ไป audit กันนะจ๊ะ